สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการก็อยากเล่าอ่ะ EP ที่ 3 และใน EP นี้เราก็จะมาเล่าเรื่องที่เป็นประเด็นในโลกออนไลน์ตอนนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของประเทศอัฟกานิสถาน โดยเราจะพูดถึงที่มาที่ไปของประเทศนี้นะครับ ถ้าดูจากแผนที่นะครับ ทางทิศตะวันตกจะติดกับประเทศอิหร่าน ทางทิศใต้จะติดกับปากีสถาน ส่วนทางทิศเหนือจะติดกับเติร์กเมนิสถาน อูเบกิสถาน ทาจิกิสถาน และตะวันออกก็จะติดกับประเทศจีน โดยประเทศนี้จะมีเมืองหลวงชื่อว่ากรุงคาบูนะครับ โดยเมื่อหลายพันปีก่อนได้มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ศาสนากันอยู่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่าในปัจจุบัน คนส่วนมากในประเทศนี้นับถือศาสนาอิสลาม แต่รู้หรือไม่ครับว่าในอดีตได้มีการเผยแพร่ศาสนาพุทธ ฮินดูด้วยครับ เมื่อศตวรรษที่ 17 ศาสนาอิสลามก็ได้เข้ามาเผยแพร่ในประเทศแห่งนี้อย่างจริงๆจังๆ และได้มีการผลัดเปลี่ยนราชวงศ์กันอยู่เรื่อยๆ ทำให้เรื่องราวความเชื่อด้านศาสนาได้เปลี่ยนแปลงไปด้วย ต่อมาในคริสตศักราช 1839 ถึง 1842 อังกฤษและอัฟกันได้ทำสงครามกันถึง 3 ครั้ง หลังจากที่สงครามอังกฤษและอัฟกันจบลงในปี 1973 ประเทศอัฟกันก็ได้โค่นล้มระบอบกษัตริย์ลง และเปลี่ยนเป็นระบอบสาธารณรัฐ และเมื่อทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น แต่เมื่อผ่านไปได้แค่ 5 ปี ในปี 1978 มีการรัฐประหารกันถึง 2 ครั้ง ประเทศอัฟกานิสถานกลายเป็นรัฐสังคมนิยม และได้ถูกโซเวียตบุกในปี 1980 จนตอนนั้นเกิดสงครามระหว่างโซเวียตกับอัฟกานิสถาน แน่นอนว่าไม่มีใครในประเทศที่จะยอมให้ใครมาบุกหรือยึดครองประเทศของตนแน่ๆ ทางอัฟกานิสถานจึงจัดตั้งกองทัพขึ้นมา และได้ตั้งชื่อว่ากลุ่มมูจาฮิดิน กลุ่มนี้ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อทำการขับไล่พวกโซเวียตที่เข้ามาบุกประเทศของตน โดยกลุ่มมูจาฮิดินได้ขอความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นที่รู้ๆกันอยู่ว่าสหรัฐอเมริกานั้นเป็นขั้วตรงข้ามกับโซเวียตอยู่แล้ว สหรัฐจึงให้เงินและอาวุธมาเยอะ เพื่อทำการต่อต้านและขับไล่กลุ่มโซเวียตออกไปจากประเทศ หลังจากนั้นกลุ่มมูจาฮิดินก็ทำการขับไล่โซเวียตได้สำเร็จ แต่ก็ดันเกิดปัญหาต่อมาหลังจากนั้น นั่นก็คือตำแหน่งต่างๆที่มันว่างไม่มีผู้นำประเทศ ทำให้กลุ่มมูจาฮิดินนั้นแตกหักกันเป็น2กลุ่ม โดยที่กลุ่มหนึ่งต้องการที่จะพัฒนาประเทศของตนให้ทัดเทียมกับประเทศที่พัฒนาแล้ว ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งต้องการที่จะให้ประเทศเป็นรัฐอิสลาม โดยต่อมาได้เปลี่ยนชื่อกลุ่มเป็นกลุ่มตาลิบัน โดยที่กลุ่มตาลิบันจะเคร่งเรื่องศาสนาอิสลามอย่างมาก และมีข้อห้ามสำหรับผู้หญิงนั่นก็คือ ห้ามดูหนัง ห้ามฟังเพลง ห้ามทำงาน และเวลาผู้หญิงจะออกไปไหนก็ห้ามให้เห็นทุกส่วนของร่างกาย ยกเว้นเพียงแค่ดวงตาเท่านั้น เมื่อเด็กผู้หญิงถึงช่วงอายุหนึ่งก็จะถูกให้ออกจากโรงเรียนและไม่ให้เรียนต่อ ซึ่งเป็นกฎที่กดขี่ผู้หญิงเป็นอย่างมาก โดยประเทศนี้สิทธิของสตรีแทบจะไม่มีเลย หลังจากที่กลุ่มตาลิบันได้ยึดกรุงคาบูในปี 1996 หลังจากที่ยึดกรุงคาบูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กลุ่มตาลิบันก็มีอำนาจและได้สร้างกฎขึ้นมามากมาย ใครที่ทำผิดกฎ กลุ่มตาลิบันก็จะทำการสังหาร และต่อมาก็ได้เกิดเหตุการณ์ขึ้น ซึ่งนั่นก็คือ 911 หรือเครื่องบินที่ถูกผู้ก่อการร้ายปล้น และบินไปชนตึก World Trade Center ต่อมาโอซามะ บินลาดิน ออกมายอมรับว่าตนอยู่เบื้องหลัง ซึ่งเหตุการณ์นั้นเป็นเหมือนการตบหน้าสหรัฐอย่างแรง สหรัฐจึงทำการสืบและทราบว่าโอซามะ บินลาดินได้ไปอยู่ที่อัฟกานิสถานอยู่กับกลุ่มตาลิบัน ทางสหรัฐได้เจรจากับกลุ่มตาลิบันให้ส่งตัวโอซามะ บินลาดินมา แต่กลุ่มตาลิบันกลับเงียบเฉย สหรัฐจึงร่วมมือกับสหราชอาณาจักร และได้ทำลายฐานของกลุ่มตาลิบัน จนกลุ่มตาลิบันได้แตกลง โดยที่โอซามะ บินลาดินได้หนีไปอยู่ที่ปากีสถานได้อย่างหวุดหวิด ซึ่งอัฟกานิสถานตอนนี้ก็ไม่มีกลุ่มตาลิบันแล้ว สหรัฐจึงทำการเปลี่ยนแปลงโดยให้มีการเลือกตั้ง และประเทศอัฟกานิสถานก็กำลังไปได้ด้วยดี แต่ขณะเดียวกันกลุ่มตาลิบันก็ไม่ยอม จึงทำสงครามกับประเทศของตน แต่ทำอะไรมากไม่ได้ เพราะตอนนั้นสหรัฐก็ยังอยู่ที่ประเทศอัฟกานิสถาน ประชาชนส่วนใหญ่ไม่ชอบตาลิบัน ก็เลยเกิดสงครามระหว่างกลุ่มตาลิบันกับรัฐบาลที่มีสหรัฐคอยหนุนหลัง จนเวลาผ่านมาเกือบ 20 ปี ประชาชนสหรัฐก็ได้ทำการเรียกร้องให้หยุดสงครามครั้งนี้ ซึ่งไม่ใช่สงครามที่เกิดในประเทศของตนด้วยซ้ำ และต่อมาก็ได้มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐ ซึ่งก็คือโจไบเดน และเขาก็ได้ทำตามสัญญาที่เขาเคยบอกไว้ว่าจะหยุดสงครามนี้ โดยการถอนกำลังของสหรัฐทั้งหมดออกจากประเทศอัฟกานิสถาน จึงเป็นภาพที่เราได้เห็นตามโลกออนไลน์ที่มีชาวอัฟกานิสถานต้องการหนีออกจากประเทศ หลังจากที่สหรัฐได้ออกไป กลุ่มตาลิบันก็ได้เข้าครอบครองและยึดเมืองหลวงของประเทศนั่นก็คือกรุงคาบู ซึ่งแกนนำของกลุ่มตาลิบันก็ได้ประกาศว่า ตนต้องการที่จะมาพัฒนาประเทศไม่ได้ต้องการที่จะมาก่อการร้าย แต่ก็ยังมีประชาชนไม่น้อยที่ต้องการที่จะหนีออกจากประเทศ และภาพในโลกออนไลน์ที่เราได้เห็นก็คือภาพของประชาชนที่เกาะเครื่องบินไปเพื่อที่จะหนีจากกลุ่มตาลิบัน ประชาชนที่เหลืออยู่ข้างนอกก็ทำได้แค่เพียงเกาะเครื่องบินไป เพื่อหวังว่าตัวเองจะหนีรอดจากกลุ่มตาลีบัน ประชาชนต้องการที่จะหนีออกจากประเทศทำให้เกิดความวุ่นวายในสนามบิน แล้วก็มีภาพที่ประชาชนเกาะเครื่องบินและแห่กันไปขึ้นเครื่องบินโดยสาร ทำให้เกิดปัญหามากมาย ส่วนประธานาธิบดีของอัฟกานิสถานในตอนนั้น ก็ได้หลบหนี และขนเงินขึ้นรถไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าหลังจากที่สหรัฐถอนกำลังออกมาหมดแล้ว ประเทศอัฟกานิสถานจะเป็นอย่างไร ประเทศอัฟกานิสถานต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องคอยติดตามดูสถานการณ์กันต่อไปนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย EP หน้าถ้าต้องการอยากให้เล่าเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ